สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube นะครับ Saranromcoinchannel นะครับ รับซื้อเหรียญนะครับ ช่องนี้ Saranromcoinchannel ช่องทางติดต่อนะครับ ทางร้าน ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับ เน้นติดต่อทาง ไลน์ นะครับ แล้วก็อีกหนึ่ง ไลน์ ไอ ดี นะครับ สลาลมแปดแปดแปด นะครับ ได้ทั้งสอง ไลน์ นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวขอแจ้งเรื่องช่องทางการติดต่อก่อนนะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับ เน้นติดต่อทาง ไลน์ นะครับ แล้วก็อีกหนึ่ง ไลน์ ไอ ดี นะครับ สลาลมแปดแปดแปด นะครับ ส่งรูปเหรียญของท่านมาประเมินราคาได้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ตรงตามที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ นี่นะครับ ก็ขอแจ้งนิดนึงจะตอบกลับช่วงดึกๆของทุกวันนะครับ เพราะว่ากลางวันผมมีงานนะครับ ก็จะทยอยตอบทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาให้ดูนะครับรีวิวนี่เหรียญที่มีคุณพี่นะครับ ขอเรียกว่าพี่ดีกว่านะครับ ก็จากจังหวัดนนทบุรีนะครับ เป็นเหรียญอะไรนะครับ ที่ส่งมาขายกับทางช่อง Saranromcoinchannel นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก็กล่องมันค่อนข้างจะใหญ่นะครับ นี่นะครับ กล่องใหญ่มากนะครับ น้ำหนักไม่ต่ำกว่าสี่กิโลนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวแกะกันเลยนะครับ แล้วดูว่าข้างในเป็นเหรียญอะไรนะครับที่ทางช่องประกาศรับซื้อนะครับ แล้วก็มาตอบข้อสงสัยด้วยนะครับ ตอบด้วยคลิปเลยนะครับ ว่ารับซื้อจริงไหม รับซื้อจริงไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็เป็นเหรียญอีกหนึ่งชนิดราคานะครับ ที่ทางช่องรับซื้อนะครับ นี่เห็นไหมครับ กล่องใหญ่เลยนะครับ ขนาดกันกระแทกยังเยอะเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ นี่นะครับ อันนี้คือเหรียญที่ส่งมานะครับนี่ใหญ่มากนะครับ ออกมาแล้วนะครับ ต้องใช้แบบยังไงอะโฟกัสกล้องค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้เอาเหรียญออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวขอปรับโฟกัสนิดนึงนะครับ อ่า เป็นก้อนๆนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ ที่ทางช่องประกาศรับซื้อไปนะครับ แล้วก็อ่ามีคุณพี่ท่านนี้นะครับ ให้ความไว้วางใจนะครับ ส่งเหรียญมาขายกับทางช่องนะครับอันนี้ยอดที่ตกลงกันนะครับ ชุดเนี้ยใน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 ห่อเนี่ยราคาที่ตกลงกันนะครับ ก็คือ หกพัน บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรทำไมถึงราคาถึงได้ตั้ง หกพัน บาทนะครับ ขอตัดเลยนะครับ ก็เหมือนกับทุกๆครั้งนะครับ ที่การส่งเหรียญมาขายนะครับ ก็คือส่งรูปเหรียญมาให้ทางช่องดูนะครับ โอ้ นี่นะครับ ใช้เวลาแกะก็ค่อนข้างจะสักพักหนึ่งแล้วครับ ผมจะแกะให้เร็วๆเลยนะครับ นี่นะครับ ก็การแพ็คมาแบบนี้ก็คืออ่าโอเคนะครับ ป้องกันเหรียญสูญหายนะครับ ถ้าเกิดว่าแพ็คมาไม่ดีนะครับ เหรียญหนักๆแบบนี้นะครับ ถ้าเกิด ขนส่งเขาโยนกล่องหรืออะไรเนี่ย เหรียญมันก็จะแตกนะครับ แตกอยู่ในกล่องแล้วถ้าเหรียญห่อหุ้มไม่ดีนะครับ เหรียญอาจจะสูญหายได้นะครับ ถ้าเหรียญสูญหายก็จะเป็นปัญหาอีกระดับหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี้แกะกันให้ดูเลยนะครับว่า ส่งมาขายกันจริงๆนะครับ โอ้ เห็นไหมครับ เห็นหรือยังครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ เดี๋ยวเทออกมาเลยนะครับ เป็นเหรียญสองบาทสีเงินนะครับ นี่นะครับ ไม่แน่ใจว่าแสงมันจะชัดหรือเปล่านะครับ เป็นเหรียญสองบาทสีเงินนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะครับ ปีสองห้าห้าศูนย์นะครับ เดี๋ยวนับดูก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยวนับให้เห็นดีกว่า นะครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า ถุง สิบถุงนะครับ คาดว่าถุงละหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ เป็นเหรียญสองบาทปีอะไร มาดูกัน นะครับ เหรียญสองบาทสีเงินนะครับ ที่ผมรับซื้อมีปีพศเดียวนะครับ ถ้าหลายๆท่านที่ติดตามกันก็น่าจะรู้นะครับว่า คือเหรียญสองบาทสีเงินปีพศอะไร เดี๋ยวนะครับ นี่นะครับ เหรียญสองบาทสีเงินนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้รับซื้อนะครับ นี่นะครับนี่มีสภาพนี้มาก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าสภาพนี้มาผมก็คัดออกนะครับ ผมก็ไม่ได้ส่งให้ลูกค้านะครับ เหรียญสองบาทสีเงินปีสองห้าห้าศูนย์นะครับ ตัวนี้ผมรับซื้อเหรียญละหกบาทนะครับ ตอนนี้นี่นะครับ วันนี้เข้ามาเท่าไหร่ เข้ามา หนึ่งพัน เหรียญนะครับ เดี๋ยวนับสักถุงหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่เหลือผมไปนับเองนะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ นี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนับให้ดูสักถุงหนึ่งนะครับ ว่าถุงละหนึ่งร้อยเหรียญไหมนะครับ นี่นะครับ เหรียญพวกนี้ยังพบเจออยู่นะครับ ในระบบหมุนเวียน นี่นะครับ ปีห้าศูนย์ เนี่ยนะครับ ปีห้าศูนย์เป็นปีสุดท้ายของสองบาทสีเงินนะครับ เพราะว่า ผลิตออกมาใช้แค่ปีสี่แปด สี่เก้านะครับ แล้วก็ปีห้าศูนย์ สามปีพศนะครับ เนื่องจากว่า เหรียญมันน่าจะเป็นยังไงอ่ะ คือมันคล้ายๆกับเหรียญหนึ่งบาทอ่ะนะครับ ก็เลยพ่อค้าแม่ค้าเกิดความสับสนนะครับ ทางกรมธนารักษ์จึงได้หยุดหยุดใช้รุ่นนี้นะครับ แต่ว่าปีห้าศูนย์เนี่ย จำนวนการผลิตก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่ามันมันมัน ความจริงอ่ะปีจำนวนการผลิตเยอะราคาจะไม่สูงนะครับแต่ว่ามันมันมันสวนทางกับความเป็นจริงนะครับปี สองห้าห้าศูนย์ อาจจะนำออกมาใช้น้อยนะครับก็เลยพบเจอในระบบหมุนเวียนน้อยทำให้มีราคานะครับมากกว่าปีพศอื่น เหรียญปี สองห้าห้าศูนย์อ่ะผมเคยขายได้ถึงเหรียญละสี่สิบ บาทนะครับเมื่อปีสอง สองห้าห้าเก้านะครับปีที่ในหลวงรเก้าสวรรคตนะครับปีนั้น ผมขายได้ราคามากเลยนะครับเหรียญละสี่สิบ บาทนะครับ เดี๋ยวผมมีหลักฐานการขายเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูในในคลิปหลังๆนะครับถ้ามีเวลานะครับ สอง สี่ หก แปด สิบโอเคนะครับอันนี้ก็คือถุงละหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ เป็นปีสองห้าห้าศูนย์นี่นะครับเหรียญพวกนี้ยังพบเจออยู่ในระบบหมุนเวียนนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับแล้วก็ เก็บสะสมไว้เรื่อยๆนะครับเหมือนคุณพี่ท่านนี้นะครับ ตอนตอนแกส่งส่งไลน์มาหาผมอ่ะพี่เขาบอกว่า สอบถามว่าเหรียญปีห้าสิบ สอง บาทรับซื้อไหมผมบอกว่ารับซื้อนะครับ ผมพี่เขาถามว่ารับซื้อเหรียญเท่าไหร่ผมบอกว่าตอนนี้ผมรับซื้อเหรียญละหกบาทนะครับแล้วก็ <laughs> ถามว่าพี่เขามีกี่เหรียญในใจผมก็คิดว่าเออน่าจะมีไม่กี่เหรียญนะครับพี่เขาบอกว่าเขามี หนึ่งพัน เหรียญผมนี่ตกใจเลยนะครับว่าพี่เขาเก็บเก่งมากนะครับนี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมไปเช็คอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยเนี่ยนี่แกะให้ดูหนึ่งถุงนะครับก็คือแถวละสิบเหรียญนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ สิบก็หนึ่งร้อยนะครับ ถุงหนึ่งหนึ่งร้อยเหรียญนะครับแล้วก็นี่นะครับส่งมาสิบถุง หนึ่งพัน เหรียญ หนึ่งพัน คูณหกนะครับ หกพัน บาทนะครับจากเหรียญเนี่ยถ้าถ้าพี่เขาเจอด้วยตัวเองอ่ะถ้าพี่เขาสะสมมาเรื่อยๆในระยะเวลาหลายๆปีนะครับ เหรียญละสองบาทนะครับขายหนึ่งเหรียญ พี่เขากำไรสี่บาทนะครับ สองบาทกำไรสี่บาทนะครับพี่เขามี หนึ่งพัน เหรียญนะครับ กำไร สี่พัน บาทเพื่อนๆว่าน่าสนใจไหมครับกับเหรียญพวกเนี้ย เนี่ย แต่ว่าผมรับซื้อเฉพาะปีสองห้าห้าศูนย์นะครับ นี่นะครับถ้าเป็นปีสองห้าสี่แปดหรือว่า สองห้าสี่เก้าผมจะซื้อแบบที่เป็นหลอดนะครับ เดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดูเนี่ยถ้าถ้าเป็นปีสี่แปด สี่เก้าผมจะซื้อเป็นหลอดแบบนี้นะครับแต่ว่าอันนี้คือหลอดปี หลอดยี่สิบห้าหลอดห้าสิบสตางค์นะครับ ถ้าเป็นหลอด ผมรับซื้อนะครับถ้าเป็นสองบาทสีเงินปีสี่แปดหรือสี่เก้ารับซื้อที่เป็นหลอดแบบนี้เท่านั้นนะครับแต่ที่ รับซื้อบ่อยๆนะครับก็คือปีห้าสิบแบบเนี้ย สภาพติดเมจิกคราบหมึกคราบอะไรแบบเนี้ย ก็คือรับซื้อนะครับเหรียญละหกบาทนะครับ หลายๆท่านก็มีคำถามอีกนะครับ ว่าผมซื้อไปไหนซื้อไปไหน ผม มีลูกค้านะครับสั่งเข้ามานะครับ ตัวเนี้ยผมซื้อหกบาท นะครับ ผมขายเหรียญละแปดบาทกำไรผมเหรียญละสองบาท ซึ่งเทียบไม่ได้เลยกับคุณพี่ท่านนี้ที่กำไรเหรียญละสี่บาทนะครับ ก็อย่าคิดว่าซื้อมาขายมันจะง่ายแล้วก็ กำไรเนื้อเนื้อกำไรเต็มๆอันนั้นก็คือไม่ใช่นะครับ ก็คือถ้าผมไปตั้งราคาขายที่สูงของผมก็ขายไม่ได้ ของผมก็ต้องติดอยู่กับผม ซึ่ง ผมไม่นิยมทำแบบนั้นนะครับ ผมเน้นซื้อขายเร็วๆนะครับ ตัวไหนที่ ซื้อมาขายไปนะครับ ผมซื้อ ตัวไหนที่ผมขายได้ ผมก็จะตั้งรับซื้อเป็นพิเศษนะครับ อันนี้คือก็คือหลักการทำงานของผมนะครับ เพื่อนๆจะเอาไปเป็นแนวทางก็ได้นะครับ ในการรับซื้อเหรียญหรือว่าอะไรนะครับ เน้นเหรียญที่เป็น ตัวนิยมนะครับ ซื้อง่ายขายเร็วนะครับสำหรับผมหลายๆท่านก็น่าจะรู้แล้วว่าผมสไตล์อย่างนี้นะครับ นี่นะครับก็มารีวิวให้ดูนะครับว่า ซื้อจริงไหม ซื้อปีอะไร ซื้อไปทำอะไร ก็คลิปนี้ก็น่าจะตอบเพื่อนๆได้นะครับสำหรับท่านที่ตั้งใจฟังแล้วก็ตั้งใจดูนะครับ ผมไม่ได้ทำคลิปมาหลอกแน่นอนนะครับเนี่ยถ้าผมทำคลิปมาหลอกเอาแค่ยอดวิวหรือว่าไม่รับซื้อนะครับ ผมก็คงจะไม่ได้คุยไลน์กับคุณพี่ท่านนี้ ถ้าผมไม่ได้คุยไลน์พี่เขาก็คงไม่ส่งเหรียญมาขายได้เยอะขนาดนี้นะครับ คลิปคลิปหนึ่งของผมมันสามารถบ่งบอกอะไรได้หลาย ๆ อย่างนะครับ ทั้ง เหรียญ ที่ผมรับซื้อมีอะไรบ้างนะครับ ทั้ง ความเชื่อมั่นความมั่นใจนะครับ สำหรับท่านที่ส่งเหรียญมาขายนะครับ ส่งเหรียญมาให้ผมก่อน ผมตรวจเช็คเรียบร้อย ผมโอนเงินให้นะครับ แล้วผมซื้อจริง ๆนะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ตรงตามที่ผมประกาศรับซื้อ ยกเว้นเหรียญที่ท่านส่งมา ผมไม่ได้ประกาศรับซื้อ อันนั้นผมก็รับซื้อไม่ได้ มันเป็นหลักการง่าย ๆนะครับ ท่านจะมาต่อว่าบอกว่า ซื้อไม่จริง ซื้อไม่จริง ถ้าเหรียญไม่ตรงตามที่ผมรับซื้อ ผมก็ไม่ซื้อนะครับ คือง่ายๆ เราเราแบบ ก็โตๆกันแล้วอะนะครับ ส่งเหรียญมาขายกันก็คือต้องศึกษาสักนิดนึงนะครับ ว่าผมรับซื้อแบบไหนนะครับ นี่นะครับก็เยอะเลยเดี๋ยวผมไปนับ นับเหรียญสัก สักระยะหนึ่งสักพักหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะทำการโอนเงินให้กับคุณพี่ท่านนี้นะครับ ส่งมาจากจังหวัดนนทบุรีนะครับ ส่งส่งค่ายสีแดงส่งมาเมื่อวานนะครับ นนทบุรีส่งมาสุราษฎร์คืนเดียวก็ถึงนะครับ หลาย ๆ ท่านสงสัยแล้วก็ไม่กล้า ไม่กล้าขาย เพราะว่า <laughs> ผมอยู่ไกลบางท่านอยู่ภาคเหนือ อยู่กรุงเทพคิดว่าอยู่ไกล พอคุยว่าผมอยู่จังหวัดไหนก็ไม่ขายเลยก็ไม่คุยเลยนะครับ ก็ อันนั้นก็คือเป็นสิทธิ์ของท่านนะครับ แต่ว่าสำหรับท่านที่เชื่อใจไว้ใจนะครับ ก็ส่งมาขายได้นะครับ ผม ไม่หลอกลวงแน่นอนนะครับ ก็มีหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ส่งมาก็ ซื้อขายกันสำเร็จด้วยความเรียบร้อยดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ ลอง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 ดูกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับช่อง SaranromCoinChannel นะครับนี่นะครับก็อีกเก้าถุงผมขอไม่แกะนะครับเดี๋ยวผมขอไปเช็ค ด้วยตัวเองดีกว่านะครับแล้วก็เนี่ยมารีวิวให้ดูว่าแกะกล่องมีของจริงๆแล้วก็มีส่งมาจริงๆก็เดี๋ยวผมก็โอนเงินให้จริงๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอฝากช่องไว้นิดนึงนะครับ ช่อง SaranromCoinChannel นะครับช่องเล็กๆนะครับนี่นะครับรับซื้อเหรียญนะครับ ช่องทางการติดต่อทางร้าน ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม ครับแล้วก็อีกไลน์หนึ่งนะครับ saranrom แปดแปดแปดนะครับก็ทักได้ทั้งสองไลน์นะครับแต่ว่า ช่วงนี้นะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงถึงสิ้นเดือนอะนะครับอยากให้ติดต่อไลน์นี้มากกว่าเพราะว่าไลน์ตัวนี้ของผมมันโดนบล็อกอยู่นะครับผมส่งข้อความให้เพื่อนๆเยอะเกินไปนะครับผมอธิบายเรื่องเหรียญส่งลิงก์เหรียญส่งอะไรให้เพื่อนๆเยอะเกินไปนะครับไลน์มันมองมองว่าผมเป็นก่อกวนส่งข้อความก่อกวนเพื่อนๆนะครับก็เลยบล็อกส่งข้อความออกไม่ได้นะครับก็ช่วงนี้ก็มาใช้ไลน์ตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อจะได้ไม่ขาดการติดต่อกันนะครับในการรับซื้อเหรียญของผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้กับเหรียญสองบาทตัวนี้นะครับชัดเจนนะครับตัวนี้ กำไรแน่ๆเลยนะครับ สี่พัน บาทนะครับ มูลค่าหน้าเหรียญ สองพัน นะครับ ขายได้ หกพัน นะครับกำไร สี่พัน เพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่าน่าสนใจไหมกับเหรียญที่ทางช่องประกาศรับซื้อในรายการต่างๆนะครับก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับก็ส่วนตัวของผมหรือว่าช่องของผมก็อยากให้เน้นเก็บเหรียญที่ทางช่องผมรับซื้อนะครับเพราะว่า ผมการันตีรับซื้อด้วยตัวเองนะครับถ้าเป็นเหรียญที่ทางช่องอื่นทำคลิปออกมาแล้วก็ไม่ตรงกับทางช่องผมทำคลิปผมก็ไม่ได้ไม่ได้รับซื้อนะครับช่องไหนทำคลิปก็คือส่งไปขายช่องนั้นหลักการง่ายๆนะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้กับเหรียญสองบาทสีเงินปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับจำนวน หนึ่งพัน เหรียญที่คุณพี่ท่านนี้จากนนทบุรีให้ความไว้วางใจส่งมาขายกับช่อง SaranromCoinChannel นะครับนี่นะครับเหรียญเดียวอาจจะไม่คุ้มนะครับกำไรแค่สี่บาทนะครับแต่ถ้ามาเป็นห้าร้อยเหรียญ หนึ่งพัน เหรียญนะครับกำไรมันจะเพิ่มมากขึ้น นะครับอย่างแบบ อย่างน่าสนใจคุ้มค่านะครับคุ้มค่ากับการเก็บนะครับเพื่อนๆก็ลองไปวิเคราะห์แล้วก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับสิ่งที่ผมมานำเสนอว่ามันจริงแท้แค่ไหนนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ